สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านนะฮะ พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ นี่ครับ หลังจากงานบุญครับ กลับมาก็ล้างรถ แต่รถผมยังไม่ได้ล้างเลยนะ รถผมยังไม่ได้ล้างเลย
เย็ดเข้
เย็ดเข้ อ้าว เสี่ยตั้มไปไสวะ บ่แม่นไปเบิ่งเขาเฮ็ดปลาบ่วะ แต่เขาตกปลาสิวะ โอ้ เอามือเซเอาเลย โอ้
เงินบ่หลายเนาะ โอเค ง่ายๆ
เอา เออ รถเขาแล่นมากอะ ตึมเนี่ย อันนั้นละ
โอ้ งานนี้ครับ ครับ
หัวฟาดในเบิ่งแน่เลย
แตกครับ แตก
รถเด้อ รถมา รถมา
มีรถสอทอเลยเหรอ
รถหยังนะ
รถสอทอ
ท่อต้อมอ่ะ โอ้ นี่ครับ การล้างรถครับ เขาใส่มือแกะจังซี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย
ลำบากแฮงครับ
ลำบากครับ มื้อนี้คือจะบ่แล้วหรอกครับ เอ้า
ฮะ
มื้อนี้คือจะบ่แล้วดอก เอาแค่กระบะซื่อๆ มื้ออื่นค่อยล้างหัว
โอ้ย บ่ปานนั้น
อันนั้นล่ะ
โอ้ มาแล้ว ให้เสี่ยตั้มเลย ให้เสี่ยตั้ม
มาแล้ว มาแล้ว โยนหินใส่ลูกพี่มั้ย โยนหินใส่ลูกพี่มั้ย ไป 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 กินน้ำใส่ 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 เอา ฮะ
เขากำลังได้ปลากันอยู่
แม่นบ่
เออ เอาหมอมาล้างรถ
มาแล้ว โอเค โอเค
ล้างรถแล้วมันลงน้ำบ่
ลงน้ำไหน รถเกี่ยวบ่แล้วเลย
โอ้ย จะไปถ่ายเฮ็ดรถเกี่ยวซอยเขาอีก
เออ เพิ่นไปซื้ออะไร
อ๋อ รถไปล้างรถถ่า เออ ล้างรถถ่า
ออกเด้อ ออกเด้อ เปียกเด้อ เอาความเตือนเลย
อย่าหาว่ามาเตือน
เตือนแล้วนะ
นี่ เตือนแล้วนะ ฟังด้วย เตือนแล้วนะ ฟังด้วย บ่ ถ่ายคลิปนี่ล่ะ ถ่ายคลิปดาราอยู่นะ
ว้าย
มาดร้อนเนาะ สายร้อนเนาะ
รอนี่ประเทศไทยไม่มีแล้ว
ขาแรงครับ
120 120
เอามาดิ น้ำแดงบ่ น้ำแดงบ่
กิน
ฮะ
กิน
กินหมดครับ เอา
เลี้ยงกุมารทองก่อน
เอา นี่ มากินตะกี้มาสิมา แก้ว นี่ครับ ลูกพี่หยิบยังไงก็กินหมด
น้องเลี้ยงง่าย
แม่น พากินขี้ก็กินขี้
โอ้ย
ไ
อ้นั่นได้ว่าจะล้างน้ำว่านน่ะ น้ำบ่ไหล ท่อแตก
นั่นน่ะ
แม่น ท่อแตกก็เลย พอดีเขากำลังเฮ็ดท่อเลย เฮ้ย มึงจะถิ่มมั่วซั่ว
โอ้ย ให้ลูกพี่ได้อีกแล้ว
บ่มีมารยาทเลยลูก
เออ เอาล้างตีนเลยนะ ล้างตีนเลยนะ โอ้ย
เอา ต้องมีลูกเล่นนะ
เออ ต้องมีลูกเล่นนำ <laughs> ย้อนจริงไงลูกพี่เก็บขยะตามครับ พี่น้องเอ้ย มีอยู่ไสลูก ฮะ ใส่ ใส่ร่องรอย
คันแม่นบ่ได้เฮ็ดงานนี่ หักค่าแรงเลยดิ
แม่น เบิ่งร่องรอย ร่องรอยการทำงานครับ ถอยมา <laughs> มาเด้อ
ขับรถมา 3 ปีแล้วแม่ เอากระถางลูกพี่ไปกินเลย ถอยไปถอยมาตำเป้งอยู่เลย
บอกเขาเอาแบบชิดๆ ไง
ถามว่า ผมตำกระถางอ้ายแตก กระถางน้อย กระถางไง ถางน้อยครับ เพิ่นว่า นี่เขาเรียกกระถางน้อยนี่
แล้วยกเบิ่ง ยกเบิ่ง ยกอันนี้เบิ่ง ยกอันนี้ ยก บ่ ยกอันนี้เบิ่ง
อันนี้มันกระถางไงเลยนี่ พูด โอ้ เฮ้ย มึงเอาพญานาคไปไว้ไส
พญานาคนี่ตั้งข้างกระถางน้อย
เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ย นี่มีหอดพญานาค ฮะ โอ้ พญานาค
พญานาค
โอ้ พญานาคคอหักอีก โอ้ย ส้น พญานาคคอหัก กระถางแตก
เสียหายหลายแสนเลยนี่
นี่ครับ ถืกลูกพี่วนไปหนึ่งช็อตครับ
ไม่ได้ร้อนๆ เด้อ บ่คันนี้มันบ่คัน คันน้องไอ้มันเปื้อนแฮงเลยพุ่น ปีคัก
เจ้าน่ะไปเล่นหยัง บอกว่าอย่าไปเล่น
ขอล้างเขาเนาะ สละ
แล้วอย่าไปก่อนเลย
ฮะ
ออกที่สุดท้ายเขาโคตรอายเขาเลย
กายแล้วคิวสุดท้ายเนาะ ออกไปก็ไม่ได้
ยังเหลืออีกคันหนึ่งนะ
ไปบ่ต้องเอาดอก กลับรถ
ยังสโลว์เหลืออยู่
เฮ้ย
โอ้ก็มี
นี่ครับ เป็นไงกระถางแตกเป็นไง ส้นถอยมาแค่ไหนเนี่ย
ถอย เราแรกมันอยู่นี่นะ
เออ
สิถอยออก คือมันชิดทางนี้จะหน่อย
เออ
ผ้าใบก็เอา
ผ้าใบก็เอาตกเลยไหมเนาะ อ๋อ มันตกจากอันนี้ไหมเนาะ
เออ ตกจากหม่องที่พญานาค
อ๋อ ตกหม่องพญานาคอยู่ครับ ครับ พญานาคคอหักเลยครับพี่น้องเอ้ย พญานาคมาเฮ็ดอย่างแบบนี้ <laughs> คอหักเลย สงสารเพิ่น นี่มาถึงก็ล้างรถกันครับ
โอ้ คนดังอยู่นี่ มีคนถ่ายอยู่
โอ้ คนดังแล้วเนาะ มีคนถ่ายเนาะ จะบ้าดิ
นี่ไอ้หนุ่ม มีแต่คนถ่ายรูป มีคนถ่าย คนดังเลยนี่
<laughs> สายหลอนแห่งสายตี 3 ครับ นี่แหละครับ คันใดที่ไปเฮ็ดกระบะมา คันนี้บ่
คันนี้ครับ เปลี่ยนพื้นแล้ว
เอาเปลี่ยนพื้นละ
มาได้ล้างคันในคันซี่บ่เนี่ย ฮะ ได้ล้างในคันซี่บ่ ล้าง เออ ล้างในคันซี่บ่น้องเนี่ย บ่ทันฮู้ว่าจะได้ออกงานอยู่บ่ไหน เดี๋ยวมันจะผุ
มื้ออื่น มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นบ่ต้องล้างดีหรอก จอดรถ
ฮะ
ต้องล้างดีดอก คันออกงานมื้ออื่น <laughs> นี่ครับ เถ้าแก่บ่นอีกแล้วครับ
กระถางแตกเลยนะครับ ถอยชนนะครับ ถอยชนที่เดินหน้าชนนี่
ถอย ถอย ผ้าใบเกาะ
โอ้ ลูกน้องผมว่าถอยเกาะนะครับ กระถางนะครับ ผมถามนะครับว่ากระถางใบไหนแตกนะครับ บอกว่ากระถางเล็กครับ ผมมาดูนะครับ อันนี้เป็นกระถางใหญ่นะพี่น้องนี่ ถ้ากระถางเล็กมันต้องแบบนี้นะพี่น้อง เรียกกระถางเล็กครับ
เครียดเลยครับ
ตัวนี้กระถางใหญ่นะพี่น้อง หมดเลยนะพี่น้องนี่ นี่พญานาคผมคอหักเลยครับ พญานาคคอหักเลย
คอ
โอ้ เสียหมดเลยครับ
คอหักเลย โอ้ย สวัสดีครับ
พญานาคนี่จะอยู่
โอเค ได้ยังนั่น ได้ยังนั่น ได้ยัง
ไปซื้ออะไรดิ
โอ้ย ยังบ่แล้วอีกติ บ่แม่นประกอบหมดแล้วบ่
ฮะ
บ่แม่นประกอบหมดแล้วบ่
เหลือลูกปืนรอน้ำไหม
อ๋อ
ปืนรอน้ำแตก มันเสร็จหมดแล้วแหละ พอดีไปขึ้นแม่แรงเบิ่ง
อ๋อ เปลี่ยนอีก อันนี้ก็เสร็จเลยแม่นบ่ แจ๋ว
สนิมนะพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ครับ ดำซิ่งทรัพย์สกุลนา นี่โตแท้ครับ
ไหนล่ะ ถ่ายนำเขาไหม
<laughs>
โอ้ย
เสี่ยหนุ่ม
ฮะ หมอตำกระถางแตก หมอตำกระถางแตกถามว่า ลูกพี่ ผมตำกระถางแตกว่าซั่น กระถางใหญ่กระถางน้อย กระถางน้อยครับ มาเบิ่ง เออ นี่กระถางบักใหญ่ โอ้ย พอไว้ก่อเอาไง
คันนี้นะ
คันนี้แหละนี่
เป็นหยังดอก เสี่ยตั้มรวยอยู่ ซื้อจัก 10 อันมากองหน้าบ้านก็ได้ดอก ว้า <laughs> อีกแล้ว ไปทางไหนก็ถาม มีแต่คนถาม <laughs> ถามหาเบียร์ครับ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เถ้าแก่ตัวต้องเลี้ยงแหม
ท่านรวย เดี๋ยวหมอรวยหมอสิเลี้ยง
เดี๋ยวรอรวยก่อน รอผมรวยก่อน
มื้อนี้หมอไปซื้อน้ำกินน้ำหวานเลี้ยงแล้วมื้อนี้
เบิดแล้ว เอางบมาเบิดแล้ว
เบิดโตแล้วมื้อนี้ แฟบ ตัวเห็นแฟบบ่
เอ้า อันนี้ใส่แฟบล้างบ่
อ๋อ ฮะ ใส่แฟบเลย ไอ้รถไอ้บ่ต้องไปใส่ดีปานใดดอก ใส่แฟบนี่ล้างมันออกดี
ใส่คนครับ แฟบบ่ปานใดครับ
ใส่คน
เพราะว่าเขาใส่น้ำยาล้างมันก็ได้อยู่ แต่ไอ้
สีมันจะบ่จืดบ่
แฟบมันก็จืดอยู่แต่ว่าแบบก็ล้างแค่แฟบเลยนี่
ชูรสน้ำปลาใส่ไปเป็นหยัง
คันเลย
ชูรสน้ำปลา
เบิ่งสภาพคันนั้นเบิ่งบ่ได้เลย โอ้โห ตุ๊กตาเป็นหวัดไปแล้ว ตุ๊กตาเสียสุดท้าย พี่น้องเอ้ย คันที่ 10 ครับ คันที่ 10 ว่านี่ขายหน้าไปเลย
เอา คัด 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 นี่ครับ ตอนเย็นๆ ก็ต้องล้างนะ ล้างให้เลี้ยว ถึกเถ้าแก่บ่นไปหนึ่งช็อตครับ ต้องรีบล้างแล้วครับ
ชุดเล็กแล้ว 199 ครับ
<laughs>
ชุดใหญ่ 200 ครับ
เออ ชุดใหญ่ 200 นี่ครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ